โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ ปะคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ
สาธุยกประเคนเลยจ้ะ อ้าวสองคนได้มานี่มานี่ ถ้า ไม่ยึดถือหลักคำนี้แล้วทำตามที่เขาแนะนำเช่นมีว่าต้องรีบทำบุญให้หมดตัว ก่อนที่ตัวจะหมดบุญ ตอนนี้ถ้ายังไม่ตาย ถ้าทำหมดตัวแล้วอะไรใช้อ่ะหนังสือไว้เล่มหนึ่ง เรียกว่าบุญสามแบบ บุญอาบน้ำโคลนอย่าบ้าบุญ ทำดีให้ถูกดีทำดีให้พอดี ถ้าไม่งั้นเราก็ จะเกลียดเอาด้วยสิ ทำทั้งหมดแล้วมาขอเขากิน มาอาศัยลูกอยู่ มี
หลวงพ่อครับเรื่องบทเรียนในภาษาพาทีเนี่ยที่หยิบยกเรื่องการทำบุญหยอดตู้บริจาคจนหมดตัวเนี่ยหลวงพ่อมีความคิดเห็นยังไงและเหมาะสมหรือเปล่าครับ
เรื่องนี้มีคำพูดคำสอนกันมาพระพุทธเจ้าแนะนำว่าไง จงทำบุญอย่าให้กระทบ ฐานะ และโภคะแห่งตน อันนี้เป็นคำสอนที่ชัดเจน หรือว่า ใคร่ครวญให้ดีก่อนแล้วค่อยทำ ว่าเราทำแล้วเราเดือดร้อนไหม ถ้า ไม่ยึดถือหลักคำนี้แล้วทำตามที่เขาแนะนำเช่น มีวัดหนึ่งมาสมัยนั้น คนหมดตัวไปหลายคนเช่นบอกจงรีบทำบุญให้หมดตัวก่อนที่ตัวจะหมดบุญ แต่นี้ถ้ายังไม่ตาย ถ้าทำหมดตัวแล้วอะไรใช้อ่ะเอาอะไรกินล่ะ อย่างนี้มันทำให้ชีวิตลำบาก เพราะบุญเพราะนั้นหลวงพ่อพุทธทาสเคยเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่ง เรียกว่าบุญสามแบบ บุญอาบน้ำโคลน บุญอาบน้ำหอม บุญอาบน้ำสะอาด เนี่ย นั้นทำบุญ อย่าเมาบุญอย่าหลงบุญอย่าบ้าบุญ ทำดีให้ถูกดีทำดีให้พอดี ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวดีซ่าน หมดเนื้อหมดตัว ลูกเต้าก็ จะเกลียดเอาด้วยสิ ทำซะหมดแล้วมาขอเขากิน มาอาศัยลูกอยู่ มีก็ต้องทำพอดิบพอดี อย่าทำเกิน อะไรที่มันเกินเกินไปอ่ะ มันไม่ถูก ทำบุญก็ต้องมีทางสายกลางบ้าง ให้พอดีพอเหมาะกับฐานะของเรา เราต้องมีลูก หลวงพ่อคูณท่านเคยสอนไว้ไหม คนเอาบุญเอาเงินไปถวายท่านห้าร้อย ท่าน คืนให้สองร้อยสามร้อย ท่านบอกเองไปต้องไปใช้ครอบครัว ตัวท่านเองก็บอกกูไม่ได้ใช้อะไรมึงเอาไปเถอะ อันเนี้ยเป็นหลักสำหรับพระ ไม่เหมือนกัน แต่พระอย่างหลวงพ่อคูณเนี่ย คนทำบุญไม่ค่อยเดือดร้อน เพราะท่านไม่เอาหมด แต่บางวัดนี่ เอาหมดเลย เอาไม่เห็นใจคนยากคนจนเลย เอาละ ถึงบอกว่า ใครทำบุญ ไม่พิจารณา ไม่ใคร่ครวญ ทำจนหมดเนื้อหมดตัว แทนที่จะได้บุญ กับได้ทุกข์ได้โทษ ทำบุญโปรดสัตว์ เขาบอกว่า ทำบุญให้โทษโปรดสัตว์ได้ทุกข์ ต้องระวัง พยายามทำให้พอดีพอเหมาะกับฐานะของตน อย่าไปเชื่อใครก็บอกหยอดนั้นเท่านั้นเท่านี้จะได้เท่านู้น เอาสวรรค์มาฉกเอานรกมาขู่ พวกนี้อย่าไปกลัว ต้องทำให้พอดีที่เราพอมีพอใช้ เจริญพร